สนับสนุนโดย AIS
และที่เพิ่งจบไปนะครับคือรีวิวเรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับเล่มที่ 5 ที่ถือว่าสนุกที่สุดแล้วก็หนาที่สุดด้วยจากทั้งหมด 7 เล่มนั่นเองครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็จะเปิดสายนะคะให้ผู้ฟังโทรเข้ามาคุยเรื่องเกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะสามารถโทรเข้ามาได้ตอนนี้เลยค่ะ
ครับผมสายแรกของเรานะครับ มาเกิลสายแรกของเรามาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่ เสียงตามสายของหอในหรือเปล่าครับ พอดี ผมจะ ขอปรึกษาเรื่องความรักหน่อยอะครับ
คือช่วงนี้เราจะมาพูดคุยแต่เรื่องแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ
เออ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเฮลิคอปเตอร์เท่าไหร่นะครับพี่งั้นขอโทษที่รบกวนนะครับ
เดี๋ยวค่ะ คือ ปัญหาเรื่องความรักที่เก็บไว้มันทรมานนะคะยังไงเราให้เขาได้ระบายออกมาดีกว่าค่ะ
งั้นเชิญพูดเลยครับ
เรื่องของผมนี่มันอาจจะฟังดูแล้วงี่เง่านะครับ แต่ว่า ผมแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ แต่เขาเนี่ยไปชอบคนอื่น พี่ว่า เรื่องผมมันฟังดูไร้สาระหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ การที่เรารักใครสักคนนะคะมันไม่ใช่เรื่องไร้สาระเลยค่ะ ยังไงเชิญเล่าต่อเลยค่ะ
คือคนที่เธอชอบเนี่ย เขา ดีกว่าผมทุกอย่าง ผมก็รู้นะครับว่าระหว่างเราเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าทุกครั้งที่ผมอยู่ใกล้เขาเนี่ย ผมเห็นรอยยิ้มของเขา ผมก็มีความสุข แต่เวลาเธอเศร้าเนี่ย ผมก็จะเศร้าไปด้วย แต่ ผมก็ได้แค่มอง ดูเขาอยู่ไกลๆ พี่ว่า ผมควรจะตัดใจจากเขาหรือเปล่าครับ
ค่ะ เราคงทำได้แค่นั้นล่ะค่ะ ได้แต่หัวเราะ ยิ้มอยู่ข้างหลังเขา โดยที่เขาไม่มีวันรู้เลยว่า มีคนคนหนึ่งเนี่ย คอยมองเขาอยู่ห่างๆตรงนี้
ไม่ครับ ดูอย่าง J.K. Rowling นะครับ ที่เป็นคนเขียนหนังสือ Harry Potter ขึ้นมา เมื่อก่อนเนี่ย เขาเคยถูกปฏิเสธจากหลายสำนักพิมพ์เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเขายอมแพ้ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ทุกวันเนี้ย เราคงไม่มีวรรณกรรมดีๆให้อ่านหรอกครับ ความรักก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ยอมแพ้ สักวันหนึ่ง เราก็จะสำเร็จครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่ ผมมีกำลังใจมากขึ้นเยอะเลยครับ ถึงผมจะไม่รู้ก็เถอะว่า J.K. Rowling นี่คือใคร
แต่ว่าขอบคุณคุณมากเหมือนกันนะครับ เรื่องของคุณน่ะ ทำให้ผมมีกำลังใจขึ้นเยอะมากเลยครับ
เหมือนกันเลยค่ะ ยังไงก็ขอให้ทำให้สำเร็จนะคะ
ใช่ครับนะครับ
อาจารย์นพคะ ฉันได้ยินมาว่าอาจารย์เดือนเพ็ญจะไล่เด็กห้อง3/4ออกจากหอ ไม่จริงใช่ไหม นี่ ถ้าทำแบบนี้มันไม่มากไปหน่อยละคะ พวกเด็กๆเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยนะ
นี่คุณ ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยหรอกนะ แต่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันก็เพราะไอ้งานวิจัยกรุ๊ปเลือดบ้าบอไร้สาระอะไรของคุณนั่นแหละ
นี่ งานวิจัยของฉันมันบ้าบอไร้สาระตรงไหนฮะ
คุณลองคิดดูนะ ถ้ากรุ๊ปเลือดมันบอกนิสัยคนได้ ป่านนี้ทั้งโลกมันก็มีคนอยู่แค่4แบบอะสิ
คุณผิดละ ประเทศไทยประเทศเดียว ยังแบ่งเป็นทั้ง6ภาค แล้วแต่ละภาคเขาก็มีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน กรุ๊ปเลือดแต่ละกรุ๊ปเลือด ก็แยกย่อยออกเป็นได้หลายแบบ โดยมีจุดร่วมบางอย่างที่เหมือนกัน ดังนั้น เราจึงต้องวิจัย เพื่อที่เราจะได้เข้าใจพฤติกรรมของคนแต่ละกรุ๊ปเลือดมากยิ่งขึ้นไงคะ
แล้วไง รู้แล้วมันได้อะไร
ถ้าเรารู้แล้ว เราก็จะเข้าใจพฤติกรรมของตัวเอง แล้วก็เข้าใจพฤติกรรมของคนอื่นมากยิ่งขึ้น อย่างอาจารย์เดือนเพ็ญ เป็นคนเคร่งครัดแบบนี้ น่าจะเป็นคนกรุ๊ป A
ผมไม่คุยเรื่องกรุ๊ปเลือดอะไรกับคุณละ
และเป็นคนเจ้าระเบียบ
คนที่ไม่ผ่านการคัดเลือก ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะอยู่หอนี้นะคะ
คนกรุ๊ป A เป็นคนรักความถูกต้อง
แต่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพ่อจารินเด็กๆไม่เกี่ยวนะครับ
กฎก็ต้องเป็นกฎค่ะ
แต่เด็กๆเพิ่งปรับตัวได้นะครับอาจารย์เดือนเพ็ญ
แต่กฎก็ต้องเป็นกฎ นะคะ
และที่สำคัญ คนกรุ๊ป A เป็นคนเชื่อมั่นในการตัดสินใจของตัวเองสูง
เอางี้ไหมครับผมว่าเราปรึกษากับทางมหาวิทยาลัยดูก่อนว่ามีความคิดกับเรื่องนี้ว่ายังไงแล้วเราค่อยมาหาคำตอบกันอีกทีดีไหมฮะ
เอางี้ค่ะงั้นเดี๋ยวเย็นนี้ดิฉันจะกลับมารับเอกสารนะคะ ขอบคุณค่ะ
วิธีรับมือกับคนกรุ๊ป A คือให้เขามองในแง่ของจิตใจแล้วก็มนุษยธรรม เพราะจริงๆลึกๆแล้วคนกรุ๊ป A เป็นคนจิตใจดี มีเมตตา
นี่ คุณรู้เรื่องพวกนี้เพราะงานวิจัยของคุณเหรอ
เอ๊ะ คุณมาทำอะไรที่นี่น่ะนี่คุณโดนพักงานไปแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้โห คิวเป๊ะมากเลยนี่ จะไม่พาฆ่าพ่อฆ่าแม่คุณตายหรือไงฮะ ไล่จังเลย ไม่ต้องไล่แล้วเดี๋ยวฉันไปเอง
อาจารย์นพคะ
ครับ
เซ็นเอกสารให้ฉันหรือยังคะ
อาจารย์เดือนเพ็ญครับ อาจารย์กรุ๊ปเลือดอะไรฮะ
หุย เกือบมองไม่เห็นเหมือนกันนะเนี่ย ร้อน เต่าอยู่ไหนเนี่ยทำไมยังไม่มาอีกเนี่ย
พี่กี้ ก่อนจะไปแจกใบปลิวอ่ะฉันมีเรื่องอยากจะพูดหน่อย แกฟังฉันหน่อยนะ ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ เรื่องที่เธอเคยถามฉันเรื่องพี่กันน่ะ เรื่องที่เซอร์ไพรส์วันเกิดพี่กันน่ะ ฉันเป็นคน บอกให้ พี่กันโกหกโดนัทเองอ่ะ ฉันก็ ไม่รู้นะว่า ตอนนั้นฉันรู้สึกไงทำไมถึง ทำไปแบบนั้นอ่ะ ฉันคิดว่า ฉันแค่ไม่อยากให้ โดนัทเสียใจอ่ะ แต่ ตอนนี้ฉันรู้แล้วแหละว่า ฉันทำไปทำไม ฉันว่าฉันชอบโดนัทว่ะ ถึงใน สายตาแกฉันจะ สู้พี่กันไม่ได้สักอย่าง แต่ว่าฉันก็จะ ลองชวนโดนัทไปงานคืนนี้ดูอะ ถึงแม้มันจะ เจ็บที่ต้องโดนปฏิเสธ แต่ฉัน ว่ามันคง เจ็บน้อยกว่าที่เก็บความรู้สึกเอาไว้อะ ขอบใจมากนะที่คอยฟังฉันอะ แจกใบปลิวต่อเหอะ เดี๋ยวเธอแจกตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันจะไปแจกที่หน้ามอเอง ไปนะ เฮ้ย ขโมย
เฮ้ย ฉันเปล่านะ ฉันเก็บให้เฉยๆ
หลักฐานคามือขนาดนี้จะแก้ตัวอีกเหรอ โมลาเป็นแฟนข้า เราสองคนแอบคบกันมานานแล้ว
และไอ้กลมๆมีรูตรงกลางเนี่ย
ไอ้กลมๆเนี่ยก็คือโดนัทไงโดนัทเนี่ยแปลว่าซื่อบื้อ ขี้เกียจ
นี่ว่าฉันปะเนี่ย
เปล่า เปล่า
แหมเสียงสูง
เปล่าโอ๊ย
เสียงสูงวาดหลายอันด้วย
เดี๋ยว โอ๊ย
นี่
ฉันไม่อยากให้พี่เขาต้องมาเดินกับ เด็กอย่างฉัน
ใครจะไปรู้อ่ะ อาจจะ มีคนที่ ชอบที่เธอเป็นอย่างนี้ได้
ใครอ่ะ
นี่มันกำไรของโดนัทนี่ ไปอยู่กับป้าได้ไงอ่ะ
ก็ไอ้หนุ่มหน้าตีน่ะมันเมา แล้วมันก็เอามาฝากป้าไว้ แล้วมันก็บอกว่า
ป้าต้องดูแลรักษามันดีๆ เพราะว่ากำไรอันเนี้ย เป็นของคนสำคัญของผม จริงๆ ฉันก็ไม่ได้ชอบงานนี้เท่าไหร่ ทำไมเราสองคนไม่ไป
ว่าไง เก๋า
โดนัท เธอ ลงมาด้านล่างหน่อยดิ คือ ฉันมีเรื่องจะคุยด้วยอะ
คือว่า
นะ ฉัน มีเรื่องสำคัญจะคุยด้วยจริงๆ
งั้นเดี๋ยวฉันลงไป